สวัสดีจ้าส่องสาวจีจี้พาเลาะนะคะ คนโพนพิสัยเมืองบังไฟพญานาคนะคะบ้านฝังสายแห่บ้านแพสายบือบ้านพื้อผาอ้อมอยู่ทางตำบลบ้านโพนะคะบ้านโพใดนะคะคือลางคนบ่ฮู้จักนะคะอันบ้านโพมีหลายเนาะจะแถวนี้ ตำบลบ้านโพบ้านโพผีปอบ <laughs> ถ้าบ่ว่าผีปอบคนสิบ่ฮู้จักนะคะ เพราะว่ามันมีหลายบ้านนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปอบก็บ่มีแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ไปชมมื้อนี้สาวจีจีสิพาไปชม แม่ใหญ่บี้ยกสะดุ้งนะคะ ยกย่อยกสะดุ้งหมานบ่หมานไปชมกันเลยจ้า
ต่อเขาไม่ถูก
ตึกสะดุ้งผู้เดียวจ้า
อืม
หมู่ท่านได้มีหมู่ท่านได้มา
ป่าก็ งูข้าวไปตั้งวง
<laughs>
ถึงก็ออกมาเตี้ยแล้วก็ไป
อยู่ห้วยบงคือเก่าล่ะจ้า
ส่งเขาผัว เออตัวปลาของข้าวนั่นหลังข้าว ไอ้เอาปูนะผลจะมาตัวใหญ่
ใส่เบิ่ง
พุ่นน่ะ ปานเต้าได้สองตัว สามวันนี้
<laughs> ปูสายพระเทพ ปูพระเทพเพิ่นเอิ้น ตัวใหญ่ๆ เอาลงไปไอ้เนี่ย
มันไตกันมา อืม อืม อืม
หากินไปจ้า ช่วงโควิด
เด้อ
ไปใช้ไก่บ่ได้หากินน้ำทงน้ำทาน้ำ
เนี่ย เกียบางนี่ปูด้วยเกีย
ห้วยน้ำหยังไปนี่ละ
เกียใช้ปูแม่
<laughs>
ร้านนั่งมาอยู่แล้ว มันนั่งมัก มันเท้าเถอะ
กี้อีปูกี้อีปูแล้วก็อันเอาน้ำปลาซิดใส่
เออ เออมันก็
เอาซอสซิดใส่
สอดจิตใจนะเท้ากี้ปูบอกไอ้อีว่าได้เดินว่าแต่อีว่าคือน้องบุญตูอีปู
<laughs>
ตัวน้อยได้เนี่ยซุ่มนั้นก็ตัวน้อย กินข้าว
แซ่บจ้ะอีปูพันธุ์นี่
มันบ่หัก
ลูกชายนึงมากิน
มันบ่หักกล้ามมันก็สิหนีบปลา
ลูกชายลูกไผ่มากิน
บ่หักกล้ามมัน มันฝนตกไหมมันออกจากหูใดว่ามาเที่ยวเป่าแตะสะดุ้งนั่นน่ะ หนีบเจ็บก็ตายนี่สวนเหมือน งานมัน ไอ้อีปูหน้าตัวเดียว
หมู่มาญาติขอซื้อไป
เออไฟเดียวนึงก็เอา มันบ่ได้บ่ได้ก็ให้แน่
เอาบ่ เดี๋ยวบ่เห็นอยู่ในนี้
คือจะค่อยแก้มเราแบบว่า
<laughs>
โอ้ยผู้ป่วยยังตากินได้ว่านเออตึกเอาไม้สั้น หลายๆเด้อผู้ห้วยบงให้แบบว่า <laughs> อายเอ้ยสนอง มันบ่ตัวกูอดกูเมียเราได้หนูสนอก มันใจหมดจะขาดเลย
เย็นดีน้ำฝนตกไหม
มันบ่ค่ามันถือคือมันเป็นน้อยมันบ่ค่า นี่ก็เคยบ่แล้วบ่ได้เข้าตลาดจักเทื่อ ไปหาปลาก่อนมื้อก่อนมาก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ค่ำ
ยกอยู่ผู้เดียวจ้ะคุณยายบี้ ขยันขยันได้แล้วฝนตกแน่บ่ได้ คันมื้อใดแดดก็ไปซีดเบ็ด <laughs> มื้อใดฝนตกก็มายกสะดุ้ง
บ้านเป็นนี่
ว่านเป็นหนองฮี ได้บ่หมานบ่
ก่อนนี่ลงท่าม
อ๋อ ก่อนลงท่ามหาปลาคอนเตี้ย เป็นยังบุญเมื่อคืนนี่กับเมื่อคืนก่อนฝนตกแห้งเติบจ้ะจะอยู่ในอันป่าอันยางก็ยังน้ำหงเนาะ ฝนตกแห้งเติบอยู่เมื่อคืน
นั่นก็นั่น กุ้งไฟบอกคือจังไดน้ำมันก็ไหลแห้งเนาะ เอาผู้เที่ยมมันตันน้ำ
เพิ่นตันน้ำใส่เขาเนาะ
ตันน้ำก็ค่ายค่านั่นค่านี่เฮานี่ ก็คือว่าขั้นสูงที่ขึ้น ยาม
เห็นทั่วโลกได้จ้ะนี่ เอาลง YouTube เอาเห็นทั่วโลกเลยแม่ใหญ่บี้
ยามนั่นมัน ยามมันลงมันต้องแตกโคโค
จ้า
ยามนี้มันแตก
ยามนี้มันอันป่าท่านได้ลงเนาะช่วงอันเกี่ยวข้าวดอบ่
ปลามันไข่
จ้า
ไข่เป็นท้อง
เดือน11 12เดือน11เดือน11บ่เดือน11นะบ่
เอ็ดแล้วเด้อมันเข้า
แต่ว่ามันเป็นแปดสองหนเนาะปีนี้เนาะ
มันเดือนเก้าเดือน10แล้ว
จ้า ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เขามารับชม สาวจีจีพาเลาะนะคะ คนโพนพิสัยเมืองบั้งไฟพญานาคนะคะจอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ กดติดตาม เพื่อสาวจีจีจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับเบิงนะคะ ว่าวิถีชีวิตบ้านหน้าอีสานเป็นจังใดนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ love love ทุกคนจ้า